หนึ่งสอง
สวัสดีครับ รายการว่างจัดสเปเชียลของเรา จะมาที่ชั้นแปดครับ
เฮ้ยเราจะพาขึ้นไปชั้นเก้า
ชั้นเก้าดาดฟ้า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่เคยขึ้นไปดูห้องห้องยังไม่เคยรู้เรื่องว่า
ที่นี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเลย
หมอข้างคาว
อ๋อคือคณะเรามีห้องประชุมด้วยนะครับไม่ทราบว่าทุกคนรู้หรือเปล่า
ตอนนี้ ใจกำลังเต้นอย่างแรงขนลุกเลย
เลยครับนี่นี่เก็บ
ขนลุกขนลุกครับขนลุก
เก็บเก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ
ขนลุกครับ
ข้างคาวไม่เหมือนห้องน้ำเลย
แฮมมึงต้องปรับปรับไอ้นี่ให้มันมืดเว้ย shutter speed
มันปรับไม่ได้เลยที่กล้องกูอะ
shutter speed แรงๆ shutter speed แล้ว
มันไม่ได้
ใครสำหรับนี่นะมีค้างคาวอาศัยอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าตึกเรามี ห้องประชุมอยู่ชั้นเก้านะครับเราจะขอนำเสนอด้วยความภาคภูมิใจ
ชั้นเก้านะ เขาเรียกว่าโดมเหรอวะ
มันเป็นวิวที่สวยที่สุดในมอผมรับประกันได้
เมื่อก่อนต้องเมื่อก่อนมันต้องแบบว่าอลังการมากอ่ะ ใช่ป่ะ
อ่าเราขอ
เหมือนนอตเลยอะหอประชุม
นี่ผมขอนำเสนอเพราะผมคิดว่ามันเป็นวิวที่สวยที่สุด
โอ้โหสุดยอด
ในมอแล้วผมชอบมาก
ไม่เราออกประตูนี้ไงนี่นี่นี่ออกประตูนี้ วิวสวย
เออฝากออกประตูนู้นดีกว่า
โหขี้อะไรเต็มหมดเลยอะเต็มพื้นเลยอะ
ก็มันล้างไง
เฮ้ย เย้
เจอคราบเลือดครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะดูวิว
โอ้โหขี้นกบานเลยอะ
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ชอบนะครับ
ปุ๋ยชัด
เนี่ยครับ
นี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของราชมงคลนะครับ นี่ครับความสวยงามของเรา
ดูทางเดินขี้นกครับ
คือคือผมเชื่อว่ามันมันไม่มีที่ไหนมันวิวสวยเท่ากับคณะเราแล้วนะครับ
ทางเดินขี้นก
นี่เป็นทางเดินขี้นกนะครับ
อือหือ
สุดตีนะทางเดินขี้นก
กูแทบจะนิ่มมากอุ้ยมันโอ้โหมึงดูความหนา
โอ้โห
ดูความหนาของขี้นก
กี่ปีครับเนี่ย
ดูความหนา โอ้โหความหนาขี้นก
ขอบคุณครับป่ะ
กูพูดเรียบร้อยแล้ว
ถ่าย ทุกคนนะครบหมดป่ะ
ๆกูไม่ได้พูด
เปล่ากูพูดลอยๆว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วง
พูดลอยๆอะวะ
ไม่ได้พูดเลยหรอกกูก็ถามเสร็จ
หนึ่งมันพูดมันไม่ได้พูดกับไอ้นี่กับพูดนักแสดงหนึ่งมันพูดกับห้อง
อ้าวหมายถึงพูดกับใคร
นักแสดง
นักแสดงขอบคุณขอบคือฝ้ายกับแชมป์เดินลงไปก่อนแต่กูเลยขอบคุณฝ้ายกับเต๊ะ
สวยไหมครับ ผมว่าแม่งสวยมาก
แต่ว่ากูขอบคุณลอยๆกับที่ด้วย
ผมเชื่อว่าคนที่หลายๆคนที่จบจากสื่อสารไปอาจจะไม่รู้จักที่นี่เลยด้วยซ้ำนะครับ
ว่านะเว้ยที่เนี่ยต้องแบบ
ตากล้องยังเพิ่งมาเลยครับผม
ผีมากหนามากสิบกว่าปี
ใช่ครับ ที่นี่คือแบบสวยงามมากครับนี่พวก
มึงเห็น ขี้นกตรงนั้นแล้ว มึงยังสยอง
ยังงงกับขี้นกกันอยู่ไอ้พวกนี้
กูว่านะจุด รุ่งเรืองของที่นี่นะ มันต้องมาตอนกลางคืนว่ะถึงจะได้ดู
เออ
อ่า นี่นะครับคนถ่ายทำของเรานะครับ
อันนี้ตากล้องนะครับตากล้องของเราเองของกองเรา
กล้องแม่งถ่ายปรับมืดไม่ได้ด้วย
ดูครับดูเขื่อนกันน้ำครับมอเรานี่สุดยอดมากตอนนี้ทำเขื่อนกัน
เรา
เอ้ยนี่มันอ่างเก็บน้ำไม่ใช่เขื่อนกั้นน้ำไอ้บ้า
ระวังร่วงระวังร่วง
เจ็ดหมื่นใช่ไหม
สวยนะครับนี่คือหอ ที่พวกเราอยู่กันนะครับตรงนี้ ดูนะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมาก มีนกอยู่บนหัวด้วยโอ
สวยที่สุด เอ่อลัง้ลังเทอราโนดอนมันอยู่ในโอ้โหขี้นกไอ้สัส
ย ดูครับเพิ่งขี้กันหยกหยกมองกันแทบไม่ทัน
โอ้ โอ้หล่นกันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยขี้นก
นี่คือหอหอประชุมชั้นเก้าเรานะครับ
ตกลงเป็นรายการความน่ากลัวหรือว่าเป็นรายการสำรวจ
เฮ้ยดูดิแบบเวลานกบินออกไปอ่ะโอ้ยมันเหมือนแบบกูมากวนพวกมึงใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหสิบปีใช่ไหมตรงเนี้ยที่เขาปล่อยทิ้ง
ใช่ใช่สิบกว่าปี
ง่ายจะได้ไง
กูจะเอา กูว่าประมาณสิบปีอะ
โอ้ดูดิขี้นกแห้งอ่ะ
เป็นตะไคร่น้ำอ่ะ
ขี้นกกลายเป็นตะไคร่อ่ะ
หนึ่งนอกรอบนี่ได้เลยเนี่ยนอกรอบคณะเลยกลับนี้ได้เลย
ก็ใช่ไงกูบอกแล้วมันสวยมากกูหลงรักอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอยู่อีกวิวทิวทัศน์หนึ่งนะครับ
กูขึ้นมาเป็นคนแรก
อยู่ใกล้ๆจากตรงนี้
คือ
ต้นไม้
ไอหอประชุมข้างในเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบบให้มันใหม่หมดอะทำเป็นงานแต่งแล้วก็มีจุดพลุ
เนี่ยมึงมีฉากสอง
ตรงเนี้ยผมว่าโรแมนติกมาก
อืมก็เนี่ยแหละ
นี่ตรงนี้ก็โรแมนติกสุดๆเลย
มากเนี่ย
โอ้โหนี่ครับโรแมนติกสุดๆ
กูกลับบ้าน
นี่รอพระอาทิตย์ตก
เอาดาบมาเอาดาบมา
นี่ครับเพื่อนๆท้องฟ้ายาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปวันนี้เรา
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เคย
ท้องฟ้า
ติดต่อ
เห็น
ยามเย็น
โอ้ขาดพี่ทีม
เห็นแสงลำไร
เออเฮ้ยไม่งั้นครบครบ
โปรดิวเซอร์
เฮียหอเฮียหอ
ทีมโปรเจกต์เนี่ยฮะ
มามาเฮ้ยซีโอเอซีโอเอหน่อยดิขาตั้งกล้องไม่มีอีกซื้อบางมันได้ปะ
วางลวงวะ
ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวส่งต่อให้ เจ้าของเลยนะครับ
แม่งกูรุก
เฮ้ยนั่นยังมีทางอีกว่ะแต่คงไม่ขึ้นแล้ว
ทาง
นี่ไงบันได
ไอ้พวกที่มัน
ขี้นกอันนั้นนั่นแหละ
ไอ้พวกที่มันผุๆนี่
อ๋อ
คนคนปะวะ
ก็คือคนที่ขึ้นไปตรงนั้นแล้วมันก็ตกลงมาตรงนี้แล้วตรงเนี้ยก็ตรงเนี้ย
ผมอยากให้
หนึ่งตรงเนี้ยเป็นที่จุดเกิดเหตุ
นี่เลยครับที่ตกมาตาย
เนี่ย
โลโลนี่เลยสัตว์
รูนี้เลย
อ๋อนี่แมงสาบที่ตกจากรูนี้มาตายใช่ไหมครับ
นี่เลย นี่เป็น นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตกลงมาตาย
ไอ้สัตว์ น้ำหนักนี่ไม่น่าทำรูขนาดนี้เลยนะ
ยกไม่ขึ้นนะฮะเนี่ยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวแมงสาบมันมีปีกมันไม่บินเหรอวะ
ผมก็ดูเลยครับ
โอ้ดูดิมันตกลงมาสูงมาก
มันตกมันสูงมากจากนอกโลก
โอเคครับเราจะมาถ่ายซีรีส์กัน
ตรงนี้
ไหนวะ
ตรงนั้นไงสวัสดีครับ ถ่ายอยู่ปะครับ วันนี้เราจะไปส่วนที่หลอนที่สุดของชั้นนี้นะครับไปตามมาเลยครับ
เพดานครับเพดาน
นี่ถ้าเกิดพี่ตูนบอดี้สแลมมาเห็นพื้นที่ตรงนี้กับบรรยากาศรอบๆนะครับพี่ตูนบอกผมจะพาคนไทยบินนะครับ
เห็นไหมครับ กล้องวงจรปิดครับ
ตอนนี้มันปิดไปแล้วครับ
ใช่ครับ ดูนะนี่เก้าอี้นี้อยู่มาสิบกว่าปีแล้วนะครับพัดลม
แต่ก่อนก็คงเคยเป็นที่จัดโต๊ะจีนอะไร
พัดลมนี่น่าจะยังใช้ได้ครับ
เปิดได้ป่ะประตูอะ
เปิด
ตอนนี้เปิดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เปิดไม่ได้ต้องไปออกมา
ทีวีนะครับสิบกว่าปีทำไมเขาถึงต้องทิ้งร้างเพราะอะไร
เพราะอะไรนะครับคุณชาคิดครับเขาถึงต้องทิ้งร้างขนาดนี้
เพราะอะไรถ้ามันไม่มีอะไรจริงทำไมต้องทิ้ง หมดนี่ไม่ใช่ล้านสองล้านนะครับเป็นสิบล้านนะครับตรงเนี้ย
อ๋อ
ทำไมถึงต้องทิ้งเงินด้วยสี่ห้าสิบกว่าล้าน
ถ้าเป็นน็อตแม่งไม่ปล่อยไว้อย่างนี้หรอก
เฮ้ยมีสจวตปีเตอร์เลยครับผมเห็นเขาวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปส่วนที่หลอนที่สุด
นี่เป็นห้องน้ำที่หลอนที่สุดในคณะนะครับ
นี่ครับเปิดฉากด้วยนกครับ
เฮ้ โอ้โหโอ้โหเนี่ยแฮมนกบินออก
ท้องฟ้าสวยมากในวิดีโอ อืม
ผมคิดว่านี่เป็นห้องน้ำที่หลอนที่สุดในคณะเราแล้วนะครับ
ไปมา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 เฮ้ยเอาเอาไฟ แอล อี ดีมาดิ
หลอนมาก
เอาไฟ แอล อี ดี มาดิเออใครจะขึ้นไปกับกูบ้าง
เปิดไงวะเฮีย
บน
เออ
ไอ้นี่มันลิฟต์นี่หว่า
เรียนอาจารย์
แหมคนซ่อมลิฟต์เขาก็ต้องขึ้นมา
แบบนั้นนะเหรอมั้ง
ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยหักไปก็คือเสียชีวิตแน่ๆครับ ตัวนี้จะเป็น
มันไม่หักหรอกครับ
มันเป็นปูน
รูโบ
เฮ้ยมึงระวังลิฟต์มันขยับนะสลิงสลิง
ขึ้นมาครับ ทำไมไม่ขึ้นมาครับผม
เอ่อผมของหนักครับ
อ่ะเดี๋ยวถือให้หนึ่งขึ้นไปก่อน
อ่ะฮะเฮ้ยเสตัวเปล่านะ
ก็เสถือให้ไงนี่ไง
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วฮะ
เออเอาหนึ่งขึ้นไป
กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอเคแล้วปิดประตู
เฮ้ยกรีดอ่ะ
โอ้โหร้อนว่ะ
ลาก่อนเธอ
เออ
เอ้ย เฮ้ยมีไฟ
เปิดติดนะ
โอ้ยสัส
ได้ยินไหม
ส่องตั้งนาน
อ่ะติดแล้วด้วย
ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า
เออ ไม่ทำให้
มอเราเอ้ยคณะเรานะครับสื่อสารชั้นเก้า
เฮ้ยก่อนจบเราต้องเช็คอะไรให้เรียบร้อยเลยนี่ถ้านิ้วเข้าไปในนี้นะ
เฮ้ยมึง
เย้
เดี๋ยวมึงแย่เข้าไปแล้ว
เออ
เนี่ยดูสลิงหนาขนาดเนี้ยมันจะขาดได้ยังไงวะ
ปิดไฟปิดไฟแมนจะได้หลอนๆ
โทรศัพท์เลยครับ ตอนนี้น่ากลัวมากบรรยากาศ
อาจจะมีมวลสารก็เป็นได้
นี่คือส่วนที่หลอนที่สุดของที่นี่ครับ ทำไมพวกนายไม่เดินเข้ามาครับ
อืม
มาสิ
กูเดินก็ได้ครับ
เดี๋ยวเอาไปเลยที่เก็บปี
แล้วก็ล่วงลงไปพร้อมกัน ก็ตรงนี้คิดว่าหลอนที่สุดถ้ามาตอนกลางคืนของคณะเรานะครับ โอ้ยเหงื่อแตกครับคุณคุณแมนครับเหงื่อแตกครับ
นี่
เอาไงครับคุณหนึ่งครับ
ร้อนมากครับ
วันนี้เป็นวันทริปที่แบบขนลุกมากครับ
ไม่มีตัวอะไร
ผมคิดว่า
เฮ้ยติดไม่ติดครับเราต้องมาลองเปิดครับโอ้โห
อะไร
นี่
เอ้ยอย่าไปกดเลยสัตว์สักพักเออไอ้สัตว์
ผมผม อ้าวเฮีย
เฮ้ยกูหลอนจริงนะเนี่ย
ตัวเฮียอะไรวะ
ไหน
เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาตอนไอ้เฮียแฮม
นี่ถ้าไม่มีไฟเชื่อว่าหลอนนะ
หลอนดิ
ไหนหนึ่งสองสามแล้วปิดไฟดิ
หนึ่งสองสาม
ปิดไฟ อ้าว เฮ้ยอืม
โอ้ยเย็ดแม่
เราขอทุกท่านออกจากที่นี้นะครับ
อุ้ยตกใจ
อ้าวเฮียลงไงเนี่ยถือถือถือโอ้โหไอสัตว์นี่ก็จะรับกู
มาสนกูไม่สนใจมึง อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
โน้ตบุ๊กกู
โดนตีนกู ไอ้เหี้ยสายขาดไอ้สัตว์
ก็กระแทกอยู่ดี ไม่เป็นไรได้เวลาปลดประจำการแล้ว
อ๋อที่มันร่วงเพราะว่าสายขาดใช่ไหมเออสายขาด
ไม่มันไม่เกี่ยว มันเหมือนน้ำน้ำหนักมันทิ้งดิ่งเกินไปอ่ะ
รูดช่วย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 
ถืออย่างนี้เลยถืออย่างนี้เลย
ไม่ให้รูดก่อน
ไม่ต้องถืออย่างนี้ไปเลยนี่
ดาบคู่
ไป
แมนไปทำมัน
แม่แกล้งมัน
มึงไม่เคยดูกรรมลิขิตเหรอไอสัตว์
แมนมันดูแต่หนังโป๊ไม่เคยดูหรอกตอนนี้
ไป
โอ้โหนายแจ็คอันนี้เลยครับใครว่าดาบสองมือ ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตู
ไปเฮ้ยเดี๋ยวของข้างล่าง หัวแม่งถีบมา
เข้ามาด้วย
มันถีบมาบาดาบหักนะมึง
ครับเราจะต่อสู้นะครับ
สู้กับบอส
อ้าวไอ้เหี้ยมันไปเข้าทางโน้น ไอ้เหี้ยมันหลอกเรา
ห้องห้องอะไรเนี่ยห้องอะไร
ครับตอนนี้ไทยยังออกมาแล้ว เราจะมาพิสูจน์ห้องห้องนี้ครับ
ห้องอะไรไม่รู้เราเพิ่งเคยมา
เฮ้ยอย่าที
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
อุ้ย
ปีเตอร์อุ้ยเป็นลังเลย
อุ้ย ไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเหม็นว่ะ เหม็นอ่ะ
เออว่ะเฮ้ย
เอาละครับวันนี้เราก็ พาทุกคนมาชม สิ่งลี้ลับ สถานที่ที่ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นและไม่กล้าขึ้นมาพวกเราได้นำเสนอให้พวกให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ว่ามอเราก็เอ้ยคณะเราก็มี สิ่งที่น่าสนใจอยู่ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้า ว่างจัดสตูดิโอ
มีคนอยู่วะเนี่ย มีมีมีอันนี้ เปิดไฟห้องคณะบดี รองนี่ไงคณะบดีรองคณะบดี
แต่น่ากลัว
เขาไม่กลัวอยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
เขาคงสัมผัสอะไรได้
แต่บางคนไม่กล้า
เขาอะรู้ถึง
มากกว่า
ขึ้น
อารยธรรมสมัยก่อนแล้วก็สมัยปัจจุบัน
Yes ตอนนี้มันได้เปลี่ยน
คือ